ไลฟ์ครับพรุ่งนี้แล้วครับที่ทุกคนลุ้นว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ชะตากรรมทางการเมืองของแพทองธารชินวัตรอย่างไร จะกลับไปเป็นนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่เหมือนเดิมหรือว่าจะหลุดจากตำแหน่ง แล้วจะเกิดอะไรขึ้น มีการวิเคราะห์ด้วยนะว่ามองย้อนกลับไปนี่อดีตนายกรัฐมนตรีไทย อย่างน้อย6คนเนี่ยที่เคยขึ้นศาลรัฐธรรมนูญ และประเด็นที่น่าสนใจคือ คนที่เขาติดตามข่าวเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะรู้ว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย9ท่านมีใครอย่างไร ตอนโน้นตอนที่ตัดสินคดีทักษิณชินวัตรตามมาด้วยคดีสมัครสุนทรเวชคดียิ่งลักษณ์ชินวัตร คดีสมชาย และก็คดี ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์กับคุณ สมัครเนี่ยโดนขึ้นศาลรัฐธรรมนูญในปีเดียวกันเลย หลังจากนั้นก็คุณเศรษฐาล่าสุด ถ้าวิเคราะห์แนวทางของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ที่ เปลี่ยนกี่คนแต่ละท่าน มีแนวโน้มอย่างไรก็มีคนพยายามคาดเดานะครับ ว่าแล้วพรุ่งนี้คุณแพทองธารจะได้รับคำวินิจฉัยในแนวทางไหนบ้าง ดังนั้นในบทวิเคราะห์ ของสำนักข่าวอิสราซึ่งผมคิดว่า คนเขียนเนี่ยเขาติดตาม แนวทางของการตัดสินอย่างน่าสนใจแต่ว่าก่อนที่ผมจะเล่าให้ฟังว่าสำนักข่าวอิสราเขาวิเคราะห์แนวไหนเนี่ย คุณก่อแก้วพิกุลทองครับ คุณก่อแก้วพิกุลทองสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ย บอกเลยว่าพรุ่งนี้เป็นวันชี้ชะตาอนาคตของประเทศ เป็นวันที่คนไทยต้องลุ้นยิ่งกว่าวันออกหวย ว่านายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งจะถูกศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนอีกหรือไม่ จากกรณีคลิปหลุด คุณก่อแก้วเขียนครับว่าถ้าคุณแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีวัฒนธรรมไม่ถูกถอดถอนการบริหารประเทศสามารถเดินต่อไปได้ทันที หลังจากการวางแนวทางและทำงานในการขับเคลื่อนประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไว้หลายเรื่อง คุณก่อแก้วบอกท่านนายกถูกถอดถอนทำให้คณะรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งไปพร้อมกันต้องเลือกนายกกันใหม่ การบริหารงานแผ่นดินเพื่อแก้ปัญหาก็ที่มีหลายเรื่องจะหยุดชะงักไม่ต่อเนื่องเสียเวลาอีกหลายเดือนดีไม่ดีคุณก่อแก้วบอกอาจจะยุบสภาเลือกตั้งใหม่ คุณก่อแก้วบอกด้วยครับว่าในกรณีที่จะเลือกนายกใหม่ถ้าดูจากรายชื่อแคนดิเดตที่เหลืออยู่ล้วนมีปัญหาที่แตกต่างกัน คุณก่อแก้วบอกครับข่าวสดเอามารายงาน ขอยกแค่3ท่านที่เป็นไปได้คือ1คุณชัยเกษมนิติสิริจากพรรคเพื่อไทยซึ่งมีคุณสมบัติครบถ้วน แต่ในแง่ของการยอมรับการให้ความร่วมมือจากสสในพรรคร่วมรัฐบาลหรือในพรรคเพื่อไทยเองจะน้อยกว่านายกแพทองธารนี่คุณก่อแก้วเป็นคนพูดเองนะครับเป็นคนวงใน อีกชื่อหนึ่งที่คุณก่อแก้วเอ่ยขึ้นมามีความเป็นไปได้ว่าอยู่ในแคนดิเดตนายกคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จากพรรครวมไทยสร้างชาติองคมนตรี ซึ่งเป็นอดีตนายกมาจากการยึดอำนาจในช่วงดำรงตำแหน่งนายกกว่า8ปี คุณก่อแก้วบอกถูกวิจารณ์ในความชอบธรรมความสามารถและผลงานเป็นอย่างมากนี่คุณก่อแก้วพูด คนที่3ล่ะ คุณก่อแก้วบอกก็ชื่ออนุทินชาญวีรกุลจากพรรคภูมิใจไทย อดีตรองนายกจากการที่กำลังถูกสอบสวนเพื่อดำเนินคดีฮั้วเลือกสวทำให้เกิดคำถามในเรื่องจริยธรรมและการยอมรับ นี่คือคุณก่อแก้วนะครับเป็นคนพูดแน่นอนคุณก่อแก้วเป็นคนของพรรคเพื่อไทยก็จะมองพลเอกประยุทธ์และคุณอนุทินในแง่ที่มีคุณสมบัติด้อยกว่าคุณแพทองธารแน่แม้กระทั่งคุณชัยเกษมเองในสายตาคุณก่อแก้วก็จะได้รับการยอมรับในพรรคเพื่อไทยน้อยกว่าคุณแพทองธาร แล้วบอกว่าคุณอนุทินเนี่ยอาจจะมีคำถามโดนคำถามเกี่ยวกับจริยธรรมและการยอมรับโดยเฉพาะจากผู้นำนานาชาติและนักลงทุนต่างประเทศ จะเห็นได้ว่านี่คุณ ก่อแก้วเป็นคนพูดเองจะเห็นได้ว่าถ้านายกแพทองธารถูกถอดถอนจะมีปัญหาตามมาสารพัดเรื่องเกิดสุญญากาศและเกิดความไม่เชื่อมั่นในกลุ่มนักลงทุนต่างประเทศ เป็นอย่างยิ่ง ผมสรุปได้ว่านี่คุณก่อแก้วบอกผมสรุปได้ว่าถ้านายกแพทองธารรอดประเทศไทยรอด แต่ถ้านายกแพทองธารไม่รอดประเทศไทยไปต่อยาก นี่คุณก่อแก้วบอกผมขอให้ประเทศไทยรอดนี่เห็นไหมครับก็สะท้อนชัดเจนว่าคุณ ก่อแก้วคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ต้องสงสัย ส่วนบทวิเคราะห์แนวทางเนี่ยคาดเดากันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรนี่โอ้ คึกคักเป็นอย่างยิ่งครับ ในบทวิเคราะห์ ทีมข่าวการเมืองพิเศษของสำนักข่าวอิสรา ย้อนแนวคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดีนายกไทยก่อน ชี้ชะตาแพทองธาร ในประเด็นไฮไลท์ของบทวิเคราะห์นี้บอกว่าน่าสนใจว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เคยสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ และชี้ขาดพลเอกประยุทธ์เมื่อ3 ปีที่แล้ว ยังเหลือปฏิบัติหน้าที่ในปัจจุบันที่จะต้องชี้ขาดแพทองธาร7 ราย แล้วก็ระบุก็คือนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ นายอุดมสิทธิวิรัตธรรม นายปัญญา อุชาชน นายวิรุณแสงเทียน นายจิรนิต หวานนท์ นายนพดลเทพพิทักษ์ และนายบรรจงศักดิ์วงปราด ขาดแต่ นายวรวิทย์กังสสิเทียม อดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญและนายทวีเกียรติมีนักกนิษฐ์ ที่เกษียณอายุไปเท่านั้น โดยในบทวิเคราะห์ของสำนักข่าวอิสราบอกโดยมีตุลาการใหม่2 คน คือนายอุดมรัฐอมฤต และนายสุเมธรอยกุลเจริญซึ่งทั้งคู่ลงมติในเสียงข้างมากเห็นชอบให้สั่งแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่นี่ ฉะนั้นเป็นข้อสังเกต แล้วก็หนึ่งในประเด็นของบทวิเคราะห์ของสำนักข่าวอิสราบอกว่าเนื่องจากนครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญเน้นย้ำ ถึง2 ครั้งตั้งแต่ก่อนไต่สวน และภายหลังไต่สวนเสร็จสิ้นว่า คดีนี้มีความลับเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ ห้ามไม่ให้ผู้รับฟังการไต่สวนของศาลรัฐธรรมนูญนำข้อความการไต่สวนออกไปเผยแพร่และห้ามไม่ให้บิดเบือนข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายในลักษณะการสร้างความเข้าใจผิดต่อสาธารณชน ฉะนั้น ในบทวิเคราะห์นี้ย้อนกลับไปเลยนะครับว่ายุคของคุณสมัครสุนทรเวชนายกคนที่ 25 สมชายวงศ์สวัสดิ์นายกคนที่ 26 ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกคนที่ 28 และนายกหญิงคนแรกของไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกคนที่ 29 เศรษฐาทวีสินนายกคนที่
สวัสดี
30 และล่าสุด แพทองธารชินวัตรนายกคนที่ 31 ซึ่งย้อนกลับไปบอกว่า เอาย้อนตอนคุณทักษิณ อดีตนายกคนที่ 23 ซึ่งเคยถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาดคดีซุกหุ้น เพราะณขณะนั้นทักษิณยังไม่ได้ดำรงตำแหน่งนายก กับวลีในตำนานของทักษิณขณะนั้นว่าผมไม่ได้มีเจตนาปกปิดเป็นเพียงความบกพร่องโดยสุจริต กลางศาลรัฐธรรมนูญก่อนจะรอดพ้นมาด้วยมติเฉียดฉิว 8-7 เสียงว่าไม่มีความผิด เหตุเกิด 3 สิงหา 44 อย่างไรก็ตาม รายของคุณสมัครสุนทรเวชและสมชายวงศ์สวัสดิ์นั้น ในบทวิเคราะห์อิสระบอกคดีเกิดขึ้นในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อความขัดแย้งทางการเมืองอย่างรุนแรง หลังจากรัฐประหาร รัฐบาลทักษิณปี 2549 ทั้งคู่มิได้ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่อย่างใดนะครับ ทว่าศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องไว้แล้วเห็นว่าคดีมีมูลเพียงพอจะวินิจฉัยได้ จึงชี้ขาดในเวลาต่อมา ส่วนกรณีของสมัครนั้นถูกเรืองไกรลีกิจวัฒนะสวสรรหาขณะนั้นและกลุ่ม 40 สวซึ่งถูกสื่อขนานนามเป็นปฏิปักษ์ชินวัตร ยื่นคำร้องกับศาลรัฐธรรมนูญ จัดรายการชิมไปบ่นไปยกโขยง 6 โมงเช้า ขัดรัฐธรรมนูญ 2550 มาตรา 267 ที่ห้ามนายกมีตำแหน่งใดๆในห้างหุ้นส่วนหรือองค์กรที่ดำเนินธุรกิจในการมุ่งแสวงกำไร และนี่ก็คือทั้งกรณีสมัครทักษิณ แล้วก็ยิ่งลักษณ์ นี่ก็คือการโยกย้ายถวิลเปลี่ยนศรีพ้นจากตำแหน่งเลขาสมช.ไม่เป็นธรรม และเศรษฐาโดนกรณี ที่แต่งตั้ง พิชิตชื่นบาน และนั่นแหละ บอกว่า ข้อสรุปที่สำคัญคืออดีตนายกเพียง2 คนเท่านั้นที่ปรากฏข้อมูลในชั้นศาลรัฐธรรมนูญว่าเคยถูกศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราว ก็คือ 1. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถูกอดีต คืออดีตผู้นำรัฐประหารปี 2557 อยู่ในอำนาจยาว 10 ปีเป็นนายก2 สมัย ปัจจุบันบิ๊กตู่เป็นองคมนตรี ก่อนหน้านี้เมื่อครั้งเป็นนายกเคยถูกร้องเรียนกล่าวหาในชั้นศาลรัฐธรรมนูญหลายคดีด้วยกันและมีหนึ่งคดีที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว ทำให้บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรจันทร์โอชารองนายกลำดับที่1ขึ้นมารักษาการแทน37 วัน นั่นก็เป็นกรณีที่พลเอกประยุทธ์โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่เช่นกัน แล้วก็ กรณี โครงการ ไอลอบอกว่าหลังศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยวันเดียวกัน มีผู้เผยแพร่ร่างความเห็นส่วนตัวนี่คือกรณี ของ 6-3 คุณประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาไม่สิ้นสุดลงนะครับตอนนั้น เรื่องของตำแหน่ง8 ปีหรือไม่อย่างไร ฉะนั้นแต่ละ กรณีแต่ละคดีในอดีตนั้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ มีที่มาที่ไปมีคะแนนและมีแนวโน้มของการวินิจฉัยที่น่าสนใจ ทั้งหมดนี้6อดีตนายกที่เคยขึ้นศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะเอาตรงไหนยังไงไหมที่จะมาประเมิน ผลของแพทองธารพรุ่งนี้ ในบทวิเคราะห์ของ สำนักข่าวอิสราบอกว่า1 กรกฎาคมที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้องกล่าวหา แต่ในขั้นตอนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นั้นศาลรัฐธรรมนูญกลับเสียงแตก มีมติข้างมาก 7-2 เห็นควรสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกชั่วคราวเสียงข้างมาก7เสียง ก็จะมี คุณปัญญาอุชาชน นายวิรุณแสงเทียนนายจิรนิตหวานนท์ นายนพดลเทพพิทักษ์นายบรรจงศักดิ์วงปราดนายอุดมรัฐอมฤตและนายสุเมธรอยกุลเจริญ โดยเห็นว่าปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่าผู้ถูกร้องมีกรณีตามที่ถูกร้องตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 วรรค 2 มีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกตั้งแต่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยแจ้งให้ผู้ร้องและผู้ถูกร้องทราบ เสียงข้างน้อย น่าสนใจเสียงข้างน้อยกรณีนี้มี2เสียงคือนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญและนายอุดมสิทธิวิรัตธรรมเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องยังไม่ยุติชัดเจนให้ปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่าผู้ถูกร้องมีกรณีถูก ตามที่ถูกร้อง มาตรา 170 มาตรา 82 แต่เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นอย่างร้ายแรงที่ยากแก่การแก้ไขเยียวยาในภายหลัง ให้ใช้มาตรการหรือวิธีการชั่วคราว ก่อนการวินิจฉัยตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ห้ามมิให้ผู้ถูกร้องใช้หน้าที่อำนาจด้านความมั่นคงต่างประเทศและด้านการคลังจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญ จะมีคำวินิจฉัย บอกว่าน่าสนใจว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เคยสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ และชี้ขาดพลเอกประยุทธ์เมื่อ3 ปีที่แล้วยังเหลือปฏิบัติหน้าที่ในปัจจุบันจะต้องชี้ขาดแพทองธาร7ราย นี่ครับที่มีการระบุชื่อเมื่อสักครู่ดังนั้น คนข่าวที่ก็ติดตามเรื่องของ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแต่ละท่านเนี่ยว่าเคยลงมติเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างไรรับเรื่องนี้โหวตอยู่ข้างไหนให้หยุดปฏิบัติหน้าที่โหวตข้างไหนและท้ายที่สุดมันจะนำไปสู่แนวโน้มของการที่จะตัดสินวันพรุ่งนี้หรือไม่ ฉะนั้นต้อง ติดตาม ให้ดูกันให้ใกล้ชิดเลยครับลองไปให้ ปัญญาและประดิษฐ์เข้าไปสรุปเอาสั้นๆไม่กี่นาทีให้รู้ว่าบทวิเคราะห์แนวทางของศาลรัฐธรรมนูญจะออกมา ต้องมองปัจจัยอะไรบ้างครับปัญญาและประดิษฐ์ครับ
ดีครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็จะตัดสินคดีของคุณแพทองธารชินวัตรที่เกี่ยวกับคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซน วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยชวนสำรวจข้อมูลกันหน่อยครับ ว่าเอ๊ะในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเราเนี่ยตั้งแต่มีศาลรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญปี 40 มาเคยมีนายกรัฐมนตรีคนไหนบ้างที่ต้องไปถึงขั้นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสถานะแล้วผลเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ การย้อนดูตรงนี้ก็สำคัญนะคะทำให้เราพอจะเห็นภาพรวมว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านมีบทบาทมีแนวทางยังไง ในการตรวจสอบอำนาจฝ่ายบริหาร โดยเฉพาะเรื่องคุณสมบัตินายก ซึ่งแต่ละคดีก็มีรายละเอียดต่างกันไปนะคะ
ครับ ถ้าลองไล่เรียงดูเนี่ยตั้งแต่รัฐธรรมนูญ 40 ก็ มีอย่างน้อย 6 ท่านแล้วนะครับ ตั้งแต่คุณสมัครสุนทรเวช คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุณเศรษฐาทวีสิน แล้วก็ล่าสุดคุณแพทองธารชินวัตรคนปัจจุบันนี่แหละครับ
ค่ะ เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ อย่างกรณีแรก ๆ เลย คุณสมัครสุนทรเวชอันนี้หลายคนน่าจะจำได้
อ๋อ รายการทำอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รายการชิมไปบ่นไป ตอนนั้นศาลท่านมองว่า มันเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ คือมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับตำแหน่งหน้าที่ ก็เลยทำให้พ้นตำแหน่งไป มติเอกฉันท์เลยนะครับ 9-0
ค่ะ แต่ตอนนั้นไม่ได้ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ครับ ไม่ได้ถูกสั่งหยุด
ส่วนคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อันนี้ก็พ้นตำแหน่งเหมือนกัน แต่เหตุผลต่างออกไป คือพรรคพลังประชาชน ซึ่งเป็นพรรคที่คุณสมชายสังกัดอยู่เนี่ย ถูกศาลสั่งยุบจากคดีทุจริตเลือกตั้ง มติก็เอกฉันท์9-0 เหมือนกันค่ะ แล้วก็ไม่ได้ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เช่นกัน
ครับ จะเห็นว่าช่วงแรก ๆ นี่ เหตุผลจะเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน หรือไม่ก็เรื่องยุบพรรคโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ เป็นไปตามตัวบทกฎหมายในช่วงนั้น
ขยับมาอีกหน่อยก็เป็นคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ๆ ค่ะ คดีคุณยิ่งลักษณ์นี่เกี่ยวกับเรื่องการโยกย้ายข้าราชการ คือคุณทวินเปลี่ยนสี ศาลเห็นว่าเป็นการโยกย้ายโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็เลยวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งนายกไป
แต่ตอนนั้น รัฐบาลยุบสภาไปแล้วใช่ไหมครับ เป็นนายกรักษาการอยู่
ถูกต้องค่ะ เป็นรักษาการแล้วศาลก็เลยไม่ได้มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
มาถึงนายกคนที่ 30 คุณเศรษฐาทวีสิน อันนี้เพิ่งไม่นานมานี้เอง
ใช่ค่ะ กรณีของคุณเศรษฐาเป็นเรื่องการแต่งตั้งรัฐมนตรี คือคุณพิชิต ชื่นบาน ซึ่งศาลมองว่าคุณพิชิตมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ การแต่งตั้งครั้งนั้นเลยถูกชี้ว่าเป็นการกระทำที่แบบว่าขาดความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็เป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงด้วยค่ะ ก็เลยต้องพ้นจากตำแหน่งไป
ครับ นี่คือกลุ่มที่พ้นตำแหน่งไป แต่ไม่ได้ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนมีคำวินิจฉัย
ใช่ค่ะ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือ ในบรรดา 6 คดีที่ว่ามาเนี่ย มีแค่ 2 คดีเท่านั้นนะคะ ที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว คือให้หยุดทำงานไปก่อนเลย ระหว่างที่ศาลกำลังพิจารณาคดีอยู่
สองคดีนั้นคือใครบ้างครับ
กรณีแรกคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ ในคดีวาระนายก 8 ปี ตอนนั้นศาลมีมติเสียงข้างมาก 5-4 นะคะ สั่งให้ท่านหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนเลย ตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 2565
โอ้โห ตอนนั้นก็เป็นข่าวใหญ่มากเลยนะครับ การสั่งให้นายกหยุดทำงานเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรก ๆ ที่เห็นภาพแบบนั้นชัดเจน ท่านหยุดไปทั้งหมด 37 วันค่ะ
37 วัน
ค่ะ ก่อนที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยออกมาในวันที่ 30 กันยายน 2565 ด้วยมติ 6-3 นะคะ ว่าให้เริ่มนับวาระ 8 ปีเนี่ย ตั้งแต่วันที่รัฐธรรมนูญปี 2560 มีผลบังคับใช้ คือ 6 เมษายน 60
อ๋อ คือให้นับเริ่มตอนรัฐธรรมนูญ 60 ไม่ได้นับย้อนไปก่อนหน้านั้น
ใช่ค่ะ ศาลมองว่ากฎหมายไม่มีผลย้อนหลังเป็นโทษ แต่ก็มีเสียงข้างน้อยนะคะ อย่างท่านทวีเกียรติ มีนากนิต ที่ตอนนั้นท่านก็แย้งว่า เจตนารมณ์จริง ๆ คือต้องการจำกัดการผูกขาดอำนาจ ไม่ให้อยู่ยาวเกิน 8 ปี ก็ควรจะนับรวมเวลาทั้งหมดไปเลย
ครับ เป็นประเด็นการตีความตัวบทกับเจตนารมณ์ที่น่าสนใจมาก
ค่ะ แล้วอีกกรณีที่ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็คือคุณแพทองธาร ชินวัตร ในคดีปัจจุบันนี้แหละค่ะ
ครับ ศาลท่านมีมติเอกฉันท์รับคำร้องไว้วินิจฉัยเมื่อ 1 กรกฎาคม 2568
แล้วก็มีมติตามมาด้วยเสียง 7-2 นะคะ ให้คุณแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ ตั้งแต่วันนั้นเลยจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย
ซึ่งก็ยังไม่มีคำวินิจฉัยออกมาจนถึงตอนนี้ ก็เท่ากับว่าคุณแพทองธารน่าจะเป็นนายกที่ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ประเด็นเรื่ององค์คณะตุลาการก็น่าสนใจนะคะ ตุลาการเสียงข้างมากถึง 7 ท่าน จากชุดเดิมที่เคยตัดสินคดีพลเอกประยุทธ์เนี่ย ท่านก็ยังอยู่ในองค์คณะชุดปัจจุบันที่พิจารณาคดีคุณแพทองธารด้วยค่ะ
อ๋อ เจ็ดท่านเดิมยังอยู่
ค่ะ แสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องขององค์คณะพอสมควร แล้วก็มีตุลาการใหม่เข้ามาเพิ่มอีกสองท่าน แทนท่านที่ครบวาระไป ซึ่งทั้งสองท่านใหม่นี้ก็ลงมติเห็นชอบให้คุณแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะ
ครับ แล้วด้วยความที่คดีนี้มันเกี่ยวกับประเด็นเรื่องความมั่นคงด้วยใช่ไหมครับ การไต่สวนก็เลยต้องทำเป็นการลับ
ถูกต้องค่ะ เป็นการไต่สวนลับ ไม่เปิดเผยรายละเอียดต่อสาธารณะ
ครับผม
สรุปภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ ก็จะเห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านได้เข้ามามีบทบาทชี้ขาดสถานะของนายกรัฐมนตรีหลายครั้งเลย ด้วยเหตุผลก็แตกต่างกันไป ตั้งแต่เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน การยุบพรรค การโยกย้ายที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย คุณสมบัติต้องห้ามจนมาถึงเรื่องมาตรฐานจริยธรรม
ครับ ส่วนมาตรการที่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนมีคำวินิจฉัยเนี่ยแม้จะเกิดขึ้นไม่บ่อย แต่ก็เป็นเครื่องมือสำคัญที่ศาลนำมาใช้ใน 2 กรณีล่าสุด คือพลเอกประยุทธ์และคุณแพทองธาร ซึ่งเราก็ต้องรอติดตามคำตัดสินชี้ขาดในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ครับ
ใช่ครับ ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดจริง ๆ วันที่ 29 สิงหาคมนี้ คำถามทิ้งท้ายที่อาจจะชวนให้คิดกันต่อก็คือว่า จากแนวคำวินิจฉัยในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน รวมถึงองค์คณะตุลาการชุดนี้ การตีความรัฐธรรมนูญในประเด็นที่มันละเอียดอ่อนทั้งเรื่องคุณสมบัติ จริยธรรม หรือแม้แต่ความมั่นคงของผู้นำฝ่ายบริหารเนี่ยมันกำลังจะส่งสัญญาณ หรือว่าสะท้อนภาพดุลยภาพทางการเมืองของประเทศไทยในอนาคตต่อไปอย่างไรบ้าง อันนี้น่าคิดตามมากครับ
นี่แหละต้องคิดตาม เพราะว่าพรุ่งนี้จะออกรูปไหน หัวหรือก้อยนี่มีประวัติศาสตร์อยู่ คนที่เขาคิดแบบเป็นระบบเนี่ยเขาก็จะย้อนรอยว่าตุลาการแต่ละท่านเคยลงมติเรื่องนี้เรื่องนั้นออกทางไหนยังไง แล้วถ้าลงลึกอย่างนั้นก็อาจจะสามารถวิเคราะห์ได้ แต่เอาก็จริงๆไม่มีใครรู้นะครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันจะออกมาลักษณะ5-4 หรือ 7-2 หรือ 6-3 ด้านไหนอย่างไร จะมีคนตั้งคำถาม บอกว่าเรื่องคุณแพทองธารเนี่ยมีการเปรียบเทียบกับใครนะลีกวนยูเลยเหรออาจารย์แก้วสรรเนี่ยแกเขียนบทความล่าสุดเอ๊ะแกจะไปเปรียบเทียบลีกวนยูกับคุณแพทองธารได้ยังไงมันคนละรุ่นคนละเรื่องโดยสิ้นเชิง ผมก็เลยสนใจอ่านดูว่าเอ๊ะอาจารย์แก้วสรรแกจะสื่ออะไร แกเขียนถามแล้วก็ตอบเองในไทยโพสต์อาจารย์เอานายกลีกวนยูกับนายกแพทองธารมาเปรียบเทียบกันได้อย่างไร อาจารย์แก้วสรรตอบเองว่าลีกวนยูมีกิตติศัพท์เป็นคนซื่อตรงต่อตำแหน่งหน้าที่มากๆขนาดสุสานประจำตระกูลจะถูกเวนคืนทำถนนหลวงบรรดาผู้ใหญ่ลูกหลานในตระกูลพากันมาบีบคั้นให้คุยกับกรมทางให้ยอมโยกถนนอ้อมสุสานนิดเดียวก็พ้นแล้วแต่เขาไม่ยอมยืนกรานว่าถนนสิงคโปร์ในสมัยนายกลีกวนยูต้องเป็นเส้นตรงทุกเส้น คุณว่าคำตอบอย่างนี้แสดงถึงอะไร ในบทความก็ถามว่าแสดงความซื่อสัตย์ต่อตำแหน่งนายกสิงคโปร์ว่าตำแหน่งนี้ต้องไม่ด่างพร้อยตลอดไปแล้วตัวอย่างนี้มันเกี่ยวอะไรกับแพทองธารเล่า อาจารย์แก้วสรรตอบเองถ้าลีกวนยูเป็นแพทองธารแล้วฮุนเซนเข้ามารุกรานสร้างข้อ พิพาทชายแดนกับไทยแบบทุกวันนี้คุณว่าเขาจะยกหูโทรศัพท์คุยกับลุงฮุนเซนขอให้เห็นใจหลานไหมเพราะทุกวันนี้เขาเห็นหลานเป็นนายกเขมรกันหมดแล้ว ถามไม่มีทางครับลีกวนยูเขาไม่ยอมเอาความเคารพส่วนตัวมาพัวพันกับหน้าที่รักษาบ้านเมืองของนายกแน่นอน อาจารย์แก้วสรรตอบเองว่าแต่ถ้าเขาแข็งขืนตอบโต้กับเขมรจนธุระและทรัพย์สินธุรกิจและทรัพย์สินหลายพันล้านของท่านพ่อถูกฮุนเซนยึดไปหมดก่อนคุณว่าลีกวนยูไม่กลัวหรือ นี่ถามเองตอบเองถามไม่กลัวครับนายกเป็นตำแหน่งของประเทศมีหน้าที่ต้องทำเพื่อชาติและประชาชน ตำแหน่งนี้มีพ่อมีแม่ ไม่ได้ ว่าแต่ จะถึงขนาดพูดคุยชี้แจงกับลุงฮุนเซนบ้างไม่ได้เลยหรือครับ อาจารย์แก้วสรรตอบเองถ้าโทรบอกว่าอย่าโกรธหลานนะคะหลานต้องทำตามหน้าที่อย่างนี้พูดได้อธิบายได้ แต่ไปชี้ว่ากองทัพเป็นฝ่ายตรงกันข้ามเป็นคนอยากเท่เป็นอย่างนี้ไม่ถูกมันเสียหายต่อความมั่นคง ทำให้ฮุนเซนเห็นช่องว่าง เห็นช่องว่าทหารไทยกำลังถูกรัฐบาลโดดเดี่ยวจะตัดสินใจลงมือ โจมตีได้เลยนี่ครับนี่เป็นบทความอาจารย์แก้วสรรซึ่งแน่นอนแกเป็นแกนสำคัญที่ต่อต้าน นายกแพทองธารอย่างเห็นได้ชัดมาตลอดอยู่แล้วครับ นี่คือบทความที่ผมสำรวจให้ดู1วัน ก่อน ที่จะ มีการตัดสินเมื่อวานนี้คุณแพทองธาร ก็เข้าประชุมที่รัฐกระทรวงวัฒนธรรม ประชุมคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติยิ้มแย้มทักทายผู้เข้าร่วม เตรียมแถลงข่าวเมื่อวานนี้ก็แถลงข่าวนะครับ แล้วก็บอกว่าเตรียมจะฟังคำวินิจฉัยศาลพรุ่งนี้ ที่ทำเนียบรัฐบาล ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ลุ้นกันต่อครับติดตาม Suthichai live ผมก็จะสดและก็จะวิเคราะห์ทันทีที่เรารู้ผลครับขอบคุณทุกท่านที่ติด